สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเซลหนึ่งนะครับ จาก NETA ติวานนท์ปทุมนะครับ
ครับ แล้วผมเซลออยครับ น้องเล็กสุดใน NETA ติวานนท์ครับผม วันนี้เรามาอยู่ที่งานอะไรครับพี่หนึ่ง
งานมอเตอร์โชว์นะครับ ที่เมืองทองธานีนะครับ
ใช่ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 44 แล้วนะครับ วันนี้ NETA เรามีอะไรสิทธิพิเศษสำหรับที่ลูกค้าเข้ามาจองในงานไหมครับ
เราจะมีแคมเปญพิเศษนะครับเรามาเริ่มตั้งแต่
ตัว
การตัวดาวเหรอ
ใช่ตัวของแถมดีกว่า ของแถม
โอเค
ดีกว่าของแถมก่อนเลย ของแถมเราเริ่มจากอย่างแรกเลยนะครับ เราจะมีประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมพรบให้ครับ อันนี้พื้นฐานอยู่แล้ว 1 ปีครับ
ครับผม
แล้วก็จะมี NETA Wallbox Charge ติดตั้งให้ที่บ้านฟรีครับ แล้วก็พร้อมค่าติดตั้งให้ครับ
ครับฟรีสายยาว
แล้วก็
15 เมตรเนาะ
ใช่
ใช่
โดยที่ลูกค้าไม่ต้องทำเลย มีช่างคอยตรวจสอบลงพื้นที่ให้ด้วยครับ
แล้วอย่างในกรณีที่ <coughs> ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ย ต้องใช้ไฟยังไงเหรอ
อ๋อ ใช่ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ จะสามารถขอหม้อแยกมา แล้วก็ขอเป็น TOU ได้ครับ ใช่ชาร์จช่วง 4 ทุ่ม ถึงตอนเช้านี่ก็จะถูกลงกว่าเดิมอีกครับ
อ๋อ
ใช่ แล้วก็ข้อที่ 4 นะครับ จะเป็นฟรีค่าเช็คระยะ 10,000 กิโลแรกครับ ฟรีเลยครับทางเรา แล้วข้อที่ 5 จะเป็นชุดพรมปูพื้น แล้วข้อที่ 6อะครับพี่หนึ่ง
ที่ 6 นะครับ ก็จะเป็นฟิล์มกรองแสงรอบคันนะครับ
ใช่ ข้อที่ 7 จะเป็นตัวกรอบป้ายทะเบียนครับ ติดเท่ๆเลยอยู่หน้ารถครับ แล้วก็สิ่งที่พิเศษอีกอันหนึ่งก็จะเป็นตัวประกันตัวรถครับ 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรครับ แล้วก็ประกันมอเตอร์กับแบตเตอรี่เรารับกันให้ 8 ปีครับ หรือ 180,000 กิโลเมตรครับ
ใช่ครับ นอกจากนั้นเรายังมีแคมเปญพิเศษอีก
ใช่ มีเพิ่มมาอีกอย่างหนึ่ง
อะไรครับน้องออย
เป็นตัว gift voucher ให้ครับ มูลค่า 8,000 บาท จองในงานนี้ถึงวันที่ 2 เมษายนนี้นะครับ
gift voucher ไว้ทำอะไรเหรอครับ
ไว้อันนี้ต้องรอดู NETA เซอร์ไพรส์ครับ เขาอาจจะเป็นโรงแรมหรือว่าท่องเที่ยวในประเทศ เดี๋ยวรอประกาศดูครับ
แล้วมันมีเงื่อนไขยังไงบ้างล่ะครับใน gift voucher นี้
gift voucher นี้ก็คือลูกค้ารับรถภายใน 31 พฤษภาคมนี้ครับ แล้วถ้าลูกค้ายังภายใน 31 พฤษภาคมนี้ยังไม่ได้รับรถแล้ว NETA จะเพิ่มเงินถอนจองให้อีก 5,000 บาท ในกรณีที่ลูกค้าไม่ได้รับรถภายในที่กำหนด แล้วก็เซ็นไฟแนนซ์ผ่านแล้วนะครับ ในกรณีที่ลูกค้ารับครับ
แล้วก็ ต้องจองภายในงาน ชื่อบุคคลจองต้องตรง
ใช่
แล้วก็สีรถต้องตรง เปลี่ยนสีไม่ได้นะครับ
ใช่ไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ
ครับผม
แล้วก็ ด้านหน้าในงานก็จะมีของแถมเล็กๆน้อยๆให้ครับจอในงานก็จะเป็นตัวกระบอกน้ำกันความร้อนครับ ตัวนี้สามารถเช็คอุณหภูมิของตัวแก้วได้ด้วย จะมีมาตราวัดให้ดูครับด้านล่าง
ครับ
แล้วจะมีตัวนี่เลยพวงกุญแจเก๋ๆของเนต้าครับ
เคสสวยๆน่ารักน่ารักนะครับ
สีทองอร่ามเลยครับตัวนี้
วันนี้เราจะมีแคมเปญนะครับ ดาวต่ำสุดเริ่มต้นที่ 10% นะครับ เพียง 54,900 บาทนะครับ
เรามีกี่ปีบ้างครับพี่หนึ่งในการผ่อน
มีตั้งแต่ 4 ปี 5 ปี 6 ปี 7 ปีนะครับ
ใช่ดอกเบี้ยสูงสุดของเรา ดาว 10% นี่เท่าไหร่ครับ
ดาว 10% นะครับ ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 3.59 นะครับ ผ่อนเพียง 4 ปีนะครับ
ยอดผ่อนนี่เท่าไหร่ครับพี่หนึ่ง
ยอดผ่อนเป็น 11,772 บาทนะครับ
โอ้ก็ถือว่ายังก้ำกึ่งโอเคในระดับหนึ่งของรถไฟฟ้านะครับ แต่ถูกกว่ารถน้ำมันถ้าเทียบแล้วพี่หนึ่งขับรถน้ำมันบ่อยๆนี่ราคาน้ำมันต่อเดือนนี่เท่าไหร่ครับ
ต่อเดือนเหรอต่อรอบดีกว่ารอบหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
ผมวิ่ง300 โลอย่างเงี้ยผมเติมน้ำมันไปแล้ว1,100
อ่า โอ้แต่ NETA V นี่ดีนะครับชาร์จไฟที่บ้านเนี่ยเสียค่าไฟแค่190 บาทเฉลี่ยต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง300
โอ
โลเหมือนกันประหยัดยิ่งขึ้นแล้วก็ไม่เป็นมลพิษต่อสังคมด้วยพี่หนึ่งเหยียบเดี๋ยวท่อวูบวูบวูบมีแก๊สมีอากาศออกมาแล้ว
โอ้ประหยัดเยอะเลย
เสียหมดเลย แล้วก็เราจะมีดาวตั้งแต่ 10% 15%
4 ปีแล้วต่อไป5 ปีอ่ะ
5 ปี
5 ปี เป็นดอกเบี้ยเท่าไหร่ครับ5 ปี
ดอกเบี้ย 3.89 ครับ
ผ่อนเดือนละเท่าไหร่
ดอกเบี้ยตัวนี้ผ่อนเดือน 9,837 บาท
อ๋อ
จะถูกลงมาอีก แล้วก็ต่อไปจะเป็นตาราง ดาว 20% ดีกว่า
เอา20เลยเหรอไปทีละ10ไหม
ที่10ก็ได้
เมื่อกี้10แล้วต่อไปเป็น 15% เนาะ
เอาดีกว่า
15% ผ่อนเริ่มต้นนะครับ4 ปีนะครับดอกเบี้ย 2.99 ยอดผ่อนอยู่ที่ 10,800 กว่าบาทครับ ผ่อน5 ปี
แล้วก็5 ปีดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 3.29 ครับยอดผ่อนอยู่ที่ 9,057 บาทถ้วนเลย แล้วก็พอมา6ปีก็ดอกเบี้ย 3.49 ผ่อนก็จะลงมาอีก 7,839 บาท
แล้วก็ผ่อนยาวสุดของเรานะครับ7 ปี 84 งวดนะครับ
ใช่
ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 4.19% ผ่อนเพียง 7,000 กว่าบาทเองครับ 7,180 กว่าบาทครับ
ใช่ ถูกมากเลยครับเนี่ย
มาต่อในตารางต่อไปนะครับดาว 20%
หรือ 109,800 บาท
โอเคครับเริ่มต้นตั้งแต่ผ่อน4
ใช่
ปีนะครับ
ใช่
84 งวด 48 งวด เริ่มต้นที่ 2.09 นะครับเปอร์เซ็นต์
2.59 ครับพี่หนึ่งไม่ศูนย์ไม่ศูนย์เก้าเดี๋ยวต่ำไปเดี๋ยวต่ำไป 2.59 ลูกค้างง
2.59 โอเคยอดผ่อนก็ตกอยู่ที่
2.59 ครับ
10,098 บาทนะครับ
ใช่ก็พอมา5ปีดอกเบี้ยก็จะอยู่ที่ 2.79 ยอดผ่อนก็อยู่ที่ 8,231 บาทครับ แล้วพอมาที่ 6 ปีก็อยู่ที่3ดอกเบี้ยอยู่ที่ 3.09% ครับ ยอดผ่อนจะอยู่ที่ 7,231 บาท แล้ว
ต่อไปนะครับ7ปีนะครับ84งวดยาวที่สุดก็ดอกเบี้ยจะตกอยู่ที่ 3.69% นะครับ
ใช่
ยอดผ่อนอยู่ที่ 6,580 บาทนะครับ
ได้ต่อมาที่ 25% นะครับ ยอดดาวก็อยู่ที่ 137,250 บาทนะครับ 4 ปี 48 งวด ดอกเบี้ยอยู่ที่ 2.09 ครับอันนี้ ยอดผ่อนจะอยู่ที่ 9,296 บาทครับ
ต่อไปเป็น 5 ปีนะครับ 5 ปี 60 งวดนะครับ ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 2.59 ผ่อนอยู่ที่ 7,752 บาทนะครับ
ได้ต่อไปเป็น 6 ปีนะครับพี่หนึ่งดอกเบี้ยอยู่ที่
ครับ
2.89% ครับ ผ่อนก็จะลงมาอีก 6,711 บาทครับ ชวนเลยไม่ได้พี่หนึ่งงาน
ต่อไปนะครับ
เรา
7 ปี 84 งวดนะครับ ยอดผ่อนอยู่ที่ 3.59% นะครับ
ใช่ครับ
ผ่อนอยู่ที่ 6,000 กว่าบาทนะครับ 6,134 บาทครับ
ใช่ ส่วนนี้ดาวอันนี้เป็นดาวยอดฮิตเลยครับ 30% ดอกเบี้ยก็จะถูกลงหน่อย ราคา 30% ก็อยู่ที่ 164,700 บาทถ้วนนะครับ 4 ปี ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 2.05% นะครับ ผ่อนนี่โอ้โหผ่อนกับราคา น้ำมันที่พี่หนึ่งใช้ประจำเลยครับ
ใช่ต่อเดือนผมใช้ประมาณ 8,000 ถึง 10,000
8,663 บาทถ้วน ตัวนี้ครับ
โอเคต่อไปนะครับผ่อนเป็น 5 ปี 60 งวดนะครับ ดอกเบี้ยอยู่ที่ 2.35 นะครับ ผ่อนอยู่ที่ 7,158 บาท
ได้ต่อไปก็เป็น6 72 งวดก็อยู่ที่ 2.79% นะครับ ยอดผ่อนก็อยู่ที่
ผ่อน
6,231 บาทอีกครับผม
ยอดผ่อนนะครับ ยาวที่สุดก็ 84 งวดนะครับ
เหมือนกันใช่
อยู่ดอกเบี้ยอยู่ที่ 3.49 ผ่อนอยู่ที่ 5,000 กว่าบาทเลยครับ 5,693 บาท
โอ้โห 5,000 นี่พอๆกับพวกรถมอเตอร์ไซค์เลยครับเนี่ย
ดอกเบี้ยในตารางเนี่ยต่ำสุดเท่าไหร่ครับน้องออย
ต่ำสุดก็อยู่ที่ 2.05 แต่ถ้า
ทำให้ต่ำกว่านั้นได้ไหม
ได้ครับลูกค้าสามารถทำให้ต่ำกว่านั้นได้ก็คือจ่ายงวดแรกวันรับรถหรือเขาเรียกว่า beginning
อ๋อต้นงวดนั่นเอง
ใช่จ่ายต้นงวดไปเลยดอกเบี้ยลดลงอีก10 สตางค์ ก็จะถูกลงมาอีกครับ
แล้วถ้าลูกค้าบอกว่าอยากดาวสักแสน 150,000 200,000อย่างเงี้ยมีไหมอ่ะ
มีเหมือนกันครับดาวแสนถ้วน ดอกเบี้ย4 ปีก็อยู่ที่ 2.99 ครับ ผ่อนก็อยู่ที่ 1473 บาทครับ แล้วถ้าเป็นแสนห้านะครับพี่หนึ่ง
ครับผม
4 ปีดอกเบี้ยเท่าไหร่ครับ
4 ปีนะครับ อยู่ที่ 2.09 นะครับ ผ่อนอยู่ที่ 9,008 บาทนะครับ ดอกเบี้ย 2.09 เนี่ยถ้าจ่ายบีกินก็จ่ายงวดต้นงวดเนาะ
ใช่ก็เหลือ
ก็ลดไป 10 สตางค์เหมือนกัน
ใช่ก็เหลือ 1.99 ครับ
โอเค
ต่อไปเป็น 200,000 ก็จะดาวอยู่ที่ 200,000 บาทดาวน์200,000 บาท 4 ปี เปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ยก็อยู่ที่ 2.05% ครับผ่อนก็อยู่ที่
โอ้
7,867 บาทครับผม
อ๋อ
ใช
ผ่อน่ที่ 5 ปีนะครับ 200,000นะครับ ดอกเบี้ยอยู่ที่ 2.35%
ใช่ครับส่วนไฟแนนซ์
ผ่อนอยู่ที่ 5,944 บาท
5,940แล้วถ้าเป็นไฟแนนซ์เรามีไฟแนนซ์อะไรแนะนำให้ลูกค้าบ้างครับ
เออ ไฟแนนซ์นะครับมีทั้งกสิกร กรุงศรีธนชาติ 3 แบงค์นะครับ
ใช
ดอกเบี้ย่ ทั้ง 3 แบงค์นี้เป็นไงบ้างครับ
เท่ากันหมดเลยครับดอกเบี้ยเท่ากันหมดเลยลูกค้าจะเครดิตดีในกสิกรกรุงศรีหรือว่า
อืม
TTB ก็ทำได้หมดเลยครับ แต่ละไฟแนนซ์จะมีสิทธิพิเศษในงานยังไงพี่หนึ่งอย่างเช่น
อืม
TTB นะครับ
อ๋อธนชาตินะครับ ถ้าลูกค้ามาจองทำสัญญาวันนี้เลย
ครับผม
ดอกเบี้ย
รับรถรับอะไรสิทธิพิเศษ
จะได้รับเป็น power bank นะครับ 10,000 แอมป์ 1เครื่องนะครับไว้ชาร์จโทรศัพท์
ใช่ แล้วถ้าเป็นกสิกรนะครับลูกค้าจองในงานจะมี3เด้งเลยก็คือ โปรแรกจะเป็นถ้าลูกค้าแอปพูฟเขียวผ่านครั้งแรกก็จะได้ตัวกระเป๋าลากนะครับ ไปด้วยกระเป๋าเดินทางนะครับ1ตัวแล้วก็แอปพูฟที่2ก็คือรับรถภายในมิถุนายน ก็จะได้ตัวเครื่องฟอกอากาศใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่เครื่องฟอกอากาศครับให้กับลูกค้าด้วยแล้วก็แอปครั้งที่3จะเป็นตัวชิงโชคไปเที่ยว ที่ไหนครับพี่หนึ่ง เที่ยวที่ไหนครับ
ที่ไหนนะ
เที่ยว ญี่ปุ่นครับ
อ๋อ ไปญี่ปุ่นใช่ไหม
โอ้อย่าสะกิดบ่อยครับโอ้ อย่าสะกิดบ่อยครับสาวๆยิ่งเดินเต็มเลยช่วงนี้ เดี๋ยวเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ
โอเค แล้วสำหรับลูกค้าที่อยากมาเที่ยวงานบูธเราเนี่ย มีอะไรให้มั่งอ่ะ มีกิจกรรมอะไรให้เล่นบ้างครับ
ก็มีสแกนที่รถตัวสีขาวสีชมพูสีฟ้าจะมีบาร์โค้ดให้สแกนนะครับจะได้ของขวัญก็พวก พวงกุญแจ NETA ที่อยู่ตามด้านหน้านี่ครับปากกาลายเซ็นสามารถเขียนเซ็นชื่อได้แล้วก็ตัวกระบอง
ใช่
NETA ครับ
ใครที่สนใจก็มาร่วมสนุกกันได้นะครับ สามารถเข้ามาชมที่งานหรือจะจองออนไลน์ผ่านกับหนึ่งกับน้องออยได้เลยนะครับ
เดี๋ยวถ้าจองขับกับผ่านพี่หนึ่งนี่จะเป็นเบอร์ติดต่อเบอร์ไหนครับ
อ๋อผ่านหนึ่งนะครับ
ใช่ผ่านพี่หนึ่ง
จะเป็นนะครับ 092 ครับ 146 5635 หรือว่าจะ add ไลน์มาคุยกันเลยก็ได้นะครับ
ส่วนเบอร์ของน้องออยนะครับจะเป็น 082-001-9751 นะครับ add ไลน์ 24 ชั่วโมงทักตอบตลอด 24 ชั่วโมงครับตี 4 ตี 5 ผมก็ตอบลูกค้าครับผม
อืม
ถ้าคนไม่สะดวกมาไปหาเราได้ที่ไหนบ้าง
โอเค
ถ้าคนไม่สะดวกมาโชว์รูมเราชื่อว่าสาขา NETA ติวานนท์ปทุมธานีนะครับ อยู่ตรงไหนของปทุมธานีครับพี่หนึ่ง
อยู่ไม่ไกลจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ
ครับผม
อยู่หลังทางเข้าเมืองเอกครับ ตรงเส้นซ่อมสร้างนะครับ
ถนนนั้นเขาเรียกว่า
ถนนสาย 345
ใช่เราอยู่ไฟแดงสุดสายของ 345 ที่จะไปฟิวเจอร์พาร์คเลยนะครับ
มีจุดสังเกตไหมครับ ตรงเทม
มีจุดสังเกตก็จะเป็นโรงแรมพาราไดซ์อินครับเราอยู่ข้างๆเลยจะมีเต็นท์รถมือสองด้วยแล้วของเราจะเป็น
อ๋อ
โลโก้ NETA อยู่ข้างๆเลยครับ
อ๋อ ครับผม
จุดนั้นก็สามารถ walk in เข้าไป test drive ได้ตลอด
ที่
ตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์ เวลาก็อยู่ที่ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับ
รถ test drive เราก็พิเศษเนาะต้องมาลองขับกัน
ลืม ใช่รถไทยไลท์ซึ่งเรา มันมีปัญหาเรื่อง
ไม่มีปัญหา
โช้คที่ลูกค้าบ่นๆกันอ่ะ
ไม่มี
ไม่ได้มี
ไม่มี
แล้วเรา set up
เราแค่ set up ใหม่
แต่ได้รับเรื่องโช้คใช่ครับ
นั่นแหละลองมา test กันได้ครับเรามีของดีครับ
ได้มี
ลูกค้าถาม30รับรถภายใน31พฤษภาคมนี้ทุกรุ่นทุกสีไหม
ทุกรุ่นทุกสีเลยครับ
ทุกรุ่นทุกสีครับการันตีครับ NETA การันตีครับ
ถ้า ไม่ได้รับรถภายในพฤษภานี้เป็นไงครับ
เนต้าก็คือเงินจองให้เพิ่มอีก 5,000 บาทครับ
ยังไงอ่ะ
ยังไง
พี่จองมา 5,000
ใช่พี่จองมา 5,000 ปุ๊บแล้วพี่ต้องเซ็นไฟแนนซ์ผ่านนะครับถ้าในกรณีไฟแนนซ์ต้องผ่านแล้วห้ามเปลี่ยนชื่อห้ามเปลี่ยนสีรถในวันที่จอง
โอเค
ต้องเป็นแบบเดิม
นะฮะ
แต่ถ้าซื้อสดก็เหมือนกันครับบุคคลเดิมไม่มีเปลี่ยนชื่อไม่มีเปลี่ยนสีก็จะคืนจอง ให้ได้เลยถ้าไม่ได้รับรถภายในวันที่ 31 พฤษภาคมครับ
ก็ คืนจอง 5,000 เต็ม 100% นะครับแล้วก็จากนั้นไม่พอนะครับเนต้าพิเศษให้อีก ชดเชยความอะไรนะความล่าช้าอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้จริงๆอ่ะก็เพิ่มให้อีก 5,000 บาทนะครับ
ใช่ครับ
ยังไงอ่ะ
วันนี้คนก็มาดูเยอะมากครับวันนี้ ก็เราเหลืออีกประมาณกี่วันนะพี่หนึ่งที่จะปิดบูธวันนี้
ก็เราเริ่มงานเริ่มวันตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่
ปิดบูธเนต้า
2เนาะ2 เมษายน
ใช่2 เมษายนยาวเลยครับมาเจอกับผมเซลล์พี่หนึ่งแล้วก็เซลล์ออย
ใช่ครับ มาเจอกับหนึ่งและน้องออยนะครับ
ใช่ยังมีในทีมเรายังมีสาวสวยอีก 2-3 คนแล้วก็หนุ่มหล่อน่าจะเป็นผมคนเดียวในทีม
โอเคครับ
ใช่ไม่มีใครหล่อเท่าผมแล้วล่ะ
ไม่หล่องั้น
ไม่หล่อผมหล่อกว่าเยอะ
ยอมครับ เออ
มาเจอผมได้เบอร์ ติดต่อน้องออยเบอร์ 082 ครับ 001 9751 นะครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้ทักได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับผม
โอเคทักไปยืมตังค์ได้ไหม
ได้เหมือนกันน้องออยก็ไม่มีเหมือนกัน
โอเค
ก็เป็นเบอร์พี่หนึ่งกับเบอร์อะไรครับ
เบอร์ 1นะครับเป็น092นะครับ146 5635ก็โทรมาสอบถามได้ครับทักไลน์ได้หรือว่าจะเป็นไลน์เนต้าติวานนท์ปทุมนะครับเข้ามาคุยกันได้ครับ
หรือว่าไม่มีบัตรชมเข้างานก็สามารถโทรมาได้มาทักหาน้องออยก็ได้เดี๋ยวน้องออยบริการถึงที่เลยมารับบัตรที่หน้างานได้ครับเข้ามาดูเนต้าก่อนได้จะจองหรือไม่จองก็ว่ากันแต่ผมจะทำให้ลูกค้าเชื่อใจว่าจะต้องจองกับน้องออยแน่นอน
โอเค
ถ้าเราไม่ซื้อมาถึงมีของรางวัลใช่ไหม
นี่ครับมาร่วมกิจกรรมได้เลยครับที่บูธก็จะมี
พามาดูหน่อยได้ไหมมีได้อะไร
ได้ครับเชิญเลยครับ
ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวพาชมบูธเนต้า จะอยู่ตรงโซนซ้ายมือนะครับ
ไป เชิญเลยครับตอนนี้เลยครับ
ตอนนี้เลยครับ
เราก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกัน
จะมีสาวๆยืนรอต้อนรับคุณลูกค้าอยู่ด้วย2 คน น่ารักน่ารักเลย
นี่ด้านนี้เลยนะครับจะมี
ใช่ครับ ตู้เกม
ตู้
เหมือนตู้คีบตุ๊กตา
คีบตุ๊กตานะครับ แล้วก็มีกระบองลมนะครับเหม่งจ๋ายน้องเหนื่อยจ๋าย
ใช่น้องชื่อน้องอะไรครับ
น้องเหนื่อยใจ
น้อง
เหนื่อยจ๋าย
<laughs> จะเหนื่อยใจแล้วผมจะเหนื่อยใจ ตัวนี้ลูกค้าสามารถ walk in มาสแกนลงชื่อ แล้วก็ มาเล่นเกมกับทาง NETA ได้เลยนะครับ จะมีตัวน้องในจ่ายกับตัวปากกาแล้วก็พวงกุญแจให้ด้วย สามารถเล่นเกมได้เลยครับ แล้วจะมีตัวรถ ดอกไม้สวยๆให้ชมถ่ายรูปได้ในงานนะครับ
เป็น mini truck นะครับ
ใช่ตัวนี้ในอนาคตครับ ยังไม่รู้ว่าจะนำเข้าหรือเปล่าครับ
ตอนนี้ก็เอามาจอดโชว์ก่อนนะครับ
ใช่ สุดท้ายแล้วนะครับ ขอฝากอีกครั้งผมเซลออยนะครับ เบอร์โทรของเซลออยก็จะเป็น 0820019751 สาขาติวานนท์ปทุมธานี ศูนย์ของเราจะอยู่ที่ถนนซ่อมสร้าง 345 แถวแถวฟิวเจอร์พาร์คครับ
จุดสังเกตก็จะเป็นโรงแรมพาราไดซ์อินนะครับ ป้ายแดงๆเลย
ใช
ก็โชว์รูมเราอยู่ติดเลย
่
ครับผม
ถ้าเป็นเบอร์พี่หนึ่งจะเบอร์
เบอร์1นะครับเป็น 0921465635 นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ช่องทางการติดต่อของเรา Official ของเรามีอะไรบ้างนะ
มีทั้ง Line Official Facebook Official Facebook Official เราจะชื่อว่า
เนต้าติวานนท์ปทุมนะครับ
ใช่ search เจอเลย
ใช่ แล้วก็มี Instagram
ถ้า Instagram YouTube มีหมดเลยสื่อโซเชียลออนไลน์
TikTok
search เนต้าติวานนท์จะมีเซลออยอยู่ด้านหน้าแหละครับ แล้วก็มีพี่คนหนึ่งที่ออกไปบ่อยๆเขา
หล่อน้อยกว่าน้องออยนิดนึงอ่ะ
ใช่หล่อน้อยมากหล่อน้อยมากใช่จะเจอเขาที่ Official ต่างๆได้เลยครับ
โอเค
ใช่ ครับยินดีครับขอบคุณครั
ครับสวัสดีคร
ั
บ
บ